ตอนนี้เนี่ยหนึ่งในกระแสที่มาแรงมากๆในสังคมญี่ปุ่นเนี่ยก็คือกระแสซีรีส์วายไทยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพีชาจาก marumura และวาเจแปนนะคะ คือช่วงนี้เนี่ยพีชารู้สึกได้เลยว่าคนญี่ปุ่นที่เรียนภาษาไทยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวเนี่ยก็สงสัยมานานแล้วว่าเฮ้ยมันเกิดมาจากอะไรกัน อยู่มาวันหนึ่งค่ะพีชาก็ไปเจอทวิตหนึ่งของคนญี่ปุ่นเขามาเล่านะคะว่าเขาเนี่ยไปสมัครเรียนภาษาไทยค่ะ แล้วในคลาสคุณครูที่สอนภาษาไทยเนี่ยก็เล่าว่าสอนภาษาไทยมา 30 ปีนะคะ หาคนเรียน 50 คนเนี่ยยังยากเลย อยู่ๆปีนี้นะคะ คนมาสมัครเรียนรวดเดียว 270 คนแย่แล้วจ้า อารมณ์ประมาณว่าเตรียมตัวไม่ทันอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็ได้ยินมาว่านี่น่ะเป็นเพราะกระแสซีรีส์วายไทยค่ะเพื่อนๆ พี่ชาก็เลยไปส่องเพิ่มนะคะ ก็เลยค้นพบว่าตอนนี้เนี่ยหนึ่งในกระแสที่มาแรงมากๆในสังคมญี่ปุ่นเนี่ยก็คือกระแสซีรีส์วายไทยค่ะ ซึ่งไม่ได้แค่ทำให้คนญี่ปุ่นอยากเรียนภาษาไทยนะคะ แต่ยังทำให้คนญี่ปุ่นเนี่ยอยากซื้อสินค้าไทย อยากซื้อสินค้าที่เห็นในซีรีส์ อยากกินอาหาร อยากกินนมเย็นที่เห็นในซีรีส์ รวมไปถึงอยากเที่ยวตามรอยฉากต่างๆในซีรีส์ค่ะ วันนี้นะคะพีชาก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆไปดูกันว่าซีรีส์วายไทยเนี่ยดังขนาดไหนในญี่ปุ่น แล้วทำไมซีรีส์วายไทยถึงครองใจคนญี่ปุ่น และกระแสนี้เนี่ยส่งผลยังไงกับเมืองไทย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ
จุดเริ่มต้นความฮิตซีรีส์วายไทยนะคะ เริ่มมาจากช่วงโควิด -19 ระบาดช่วงแรกๆเนี่ยประมาณเดือนมีนาคม 2020 นะคะ ช่วงนั้นเนี่ยทุกคนก็กักตัวอยู่บ้าน และช่วงนั้นซีรีส์เพราะเราคู่กันถูกอัพขึ้นบน YouTube ค่ะ มีคนญี่ปุ่นโพสต์ลงโซเชียลค่ะว่า 2gether สนุกมากๆ ให้ลองไปดู คนก็ตามไปดูนะคะ ปรากฏว่าถูกอกถูกใจสาวญี่ปุ่น จนกลายเป็นกระแสขึ้นมานะคะ ปัจจุบันเนี่ยนอกจากซีรีส์เพราะเราคู่กันแล้ว ซีรีส์วายเรื่องอื่นๆ ก็ออนแอร์ที่ญี่ปุ่นเป็นจำนวนมากค่ะ คนที่ไม่ได้ดูละครไทยเนี่ยอาจจะไม่ทราบเลยนะคะว่าซีรีส์วายของไทยเนี่ยไปโด่งดังที่ญี่ปุ่นหลายเรื่องเลยนะคะ แต่ที่ดังที่สุดเนี่ยก็ต้องยกให้ เพราะเราคู่กันหรือคนญี่ปุ่นรู้จักในชื่อว่า 2gether the Series นะคะ แล้วพอเรื่องนี้ดังเนี่ยก็เลยไปจุดกระแสซีรีส์วายของไทยเรื่องอื่นๆ ให้คนญี่ปุ่นมาติดตามต่อด้วยค่ะ กระแสซีรีส์นี้เนี่ยดังมากๆจนทำให้พระเอกนายเอกของเรื่องซึ่งก็คือน้องไบรท์แล้วก็น้องวินโด่งดังตามไปด้วยนะคะ แฟนๆที่ญี่ปุ่นเนี่ยกรี๊ดแล้วกรี๊ดอีกนะคะ ซึ่งพีชาเนี่ยเข้าใจได้เลยเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็มาตามดูซีรีส์นี้หลังจากที่ออนแอร์ไปแล้วนะคะ ดูรวดเดียวตั้งแต่6โมงเย็นถึงตี 2เลยค่ะ แล้วที่ว่าดังไกลถึงญี่ปุ่นเนี่ยดังจริงไหม ดังเบอร์ไหน คนญี่ปุ่นกรี๊ดแค่ไหน มาค่ะพีชาจะเล่าให้ฟังค่ะ หลังจากที่ 2gether the Series เพราะเราคู่กันดังแล้ว เริ่มมีแฟนๆแล้ว ต่อมาญี่ปุ่นก็มาซื้อลิขสิทธิ์ไปวาดเป็นมังกะค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของมังกะ 2gether ในเวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่น ปล่อยออนไลน์เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2020 นะคะ กระแสเนี่ยดีมากๆเลย พิชาเข้าไปอ่านรีวิวมังกะเรื่องนี้แล้วเนี่ยหาเสียงติไม่เจอนะคะ มีแต่รีวิวทางบวกเช่น ดูซีรีส์มาแล้วชอบก็เลยตามมาอ่านมังกะต่อ เวอร์ชั่นมังกะกรีนน่ารักมากๆ ฉากที่สารวัตรปรากฏตัวคือหล่อจนขนลุก ส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่าสนุกมากทั้งนิยาย ซีรีส์และมังกะ มันสนุกกันคนละแบบเลย อีกรีวิวนะคะบอกว่าสุดยอดมากๆ ถึงวันที่รอคอยสักที เซนเซวาดได้หล่อมาก ชอบมังกะตรงที่ขยายซีนบางซีนได้ดี บางซีนในซีรีส์คืออ่านผ่านๆไป แต่พอเอามาวาดเป็นมังกะเนี่ยได้เห็นรายละเอียดซีนนั้นๆมากขึ้น เห็นภาพชัดขึ้น รออ่านตอนต่อไปไม่ไหวแล้ว ดังต่อมานะคะ ดังจนมีนิทรรศการ GMMTV Exhibition in Japan 2021 ในญี่ปุ่นเลยค่ะ เป็นการ collab กันนะคะของบริษัททีวีอาซาฮิของญี่ปุ่น เป็นงานที่คนรักซีรีส์วายเนี่ยน่าจะฟิน ในงานเนี่ยก็จะแบ่งเป็นโซนต่างๆนะคะ เช่น โซนไบรท์วินจากเรื่องเพราะเราคู่กัน โซนออฟกันจากเรื่องทฤษฎีจีบเธอเป็นต้นนะคะ ซึ่งแต่ละโซนเนี่ยก็จะเปิดวิดีโอจากซีรีส์ของเรื่องนั้นๆ พร้อมทั้งจัดแสดงเสื้อผ้า อุปกรณ์ประกอบฉาก แล้วก็บทละครที่ใช้จริงๆในซีรีส์ค่ะ ความดังของไบรท์วิน นักแสดงจากเรื่องเพราะเราคู่กันไม่ได้จบลงแค่นิทรรศการนะคะ แต่ไบรท์วินเนี่ยดังมากๆ ดังระเบิด ดังจนมีแฟนมีตเป็นงานออนไลน์ fan meeting เพื่อแฟนๆที่ญี่ปุ่นโดยเฉพาะเป็นครั้งแรกของญี่ปุ่นเลยนะคะ งานแฟนมีตของไบรท์วินเนี่ยออกข่าวบางช่องในญี่ปุ่นด้วยค่ะ ซีรีส์ดังแล้ว นักแสดงดังแล้ว นักร้องก็ดังไปด้วยค่ะ เพลงประกอบซีรีส์เนี่ยเป็นเพลงของวงสครับนะคะ อัลบั้ม Songs in 2gether วางขายในญี่ปุ่น สครับก็เลยเริ่มดังในญี่ปุ่นไปด้วยนะคะ คนญี่ปุ่นบางคนเนี่ยชอบเพราะว่าเป็นเพลงประกอบซีรีส์ แต่บางคนก็กลายเป็นแฟนคลับสครับไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์สครับนะคะ ลงเว็บญี่ปุ่นด้วย ส่วนอันนี้ก็เป็นทวิตของ Universal Music Japan ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ
ยังไงก็ฝากติดตาม special อัลบั้มล่าสุดของพวกเรา Songs in 2gether ที่รวมเพลงประกอบ 2gether the Series สำหรับแฟนๆ เพลงชาวญี่ปุ่นด้วยนะครับ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ หวังว่าจะได้เจอกันที่ญี่ปุ่นเร็วๆนี้นะครับ อาริกาโต
ความดังต่อมานะคะ นอกจากซีรีส์แล้วเนี่ย หนัง 2gether the Movie ก็เข้าฉายที่ญี่ปุ่นด้วยค่ะ ไม่ดังจริงเนี่ยทำไม่ได้นะคะ แต่หนังเข้าก่อนไทยเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยไทยยังมีโควิด ญี่ปุ่นก็เลยฉายก่อนในวันที่ 4 มิถุนายน ไทยฉาย 11 พฤศจิกายน แล้วญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จัดรอบฉายพิเศษพร้อมไทยอีกรอบ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมา แต่ว่าฉายแค่วันเดียวนะคะ ความดังต่อมานะคะ เรายังสามารถเจอไบรท์วินได้ตามร้านหนังสือด้วยค่ะ ตามร้านหนังสือร้านซีดีเนี่ยก็มีการจัดมุม 2gether ด้วยนะคะ การเห็นอะไรไทยๆในญี่ปุ่นเนี่ยมันฟินนะทุกคน อย่างภาพนี้นะคะ เป็นภาพจากร้านคิโนคุนิยะสาขาอุเมดะ ภาพนี้นะคะ เป็นร้านคิโนคุนิยะสาขาแกรนด์ฟรอนต์โอซาก้า อันนี้ที่ร้านอนิเมตค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะเป็นร้าน HMV ที่ชิบูย่าค่ะ และสุดท้ายนะคะที่ทำให้เรารู้สึกว่าไบรท์วินเนี่ยโคตรจะดังเลยก็คือ แม้กระทั่ง Good Smile Company บริษัท figure ชื่อดังของญี่ปุ่นที่ปกติเนี่ยจะออก figure ที่เป็นตัวละครจากอนิเมะหรือเกมเป็นส่วนใหญ่ ยังออกเนนโดรอยไบรท์วินมาเพื่อวางจำหน่ายเอาใจสาวกด้วย มันไม่ธรรมดาจริงๆนะเพื่อนๆ และนี่เนี่ยก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของความดังของซีรีส์วายไทยที่ไปดังในญี่ปุ่นนะคะ ซีรีส์วายไทยดังขนาดนี้เพื่อนๆสงสัยไหมคะว่า แล้วซีรีส์วายไทยมีดีอะไรทำไมถึงครองใจแฟนๆญี่ปุ่นได้ ข้อนี้เนี่ยก็มีคนญี่ปุ่นเข้ามาวิเคราะห์กันไว้ด้วยเหตุผลต่างๆนะคะ เหตุผลแรกเขาบอกว่าเพราะโซเชียลค่ะทำให้แฟนๆที่ญี่ปุ่นเนี่ยสามารถติดตามนักแสดงไทยในโซเชียลได้ ระยะห่างของนักแสดงและแฟนๆเนี่ยใกล้กันมากขึ้น นักแสดงไทยแทบทุกคนเนี่ยก็มี IG มี Twitter ไว้ติดต่อกับแฟนๆ ให้แฟนๆ ได้เห็นชีวิตประจำวัน ได้เห็นโมเมนต์อื่นๆ นอกจากละครด้วยนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่ดีของนักแสดงค่ะ คือถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยละครจะจบลงไปแล้ว แต่ว่านักแสดงเนี่ยเขาก็สนิทกัน ยังลงรูปคู่กันบ่อยๆทำให้แฟนๆ เนี่ยยัง move on ไม่ได้เลยนะคะ เหตุผลต่อมานะคะเขาบอกว่าซีรีส์วายไทยเนี่ยเนื้อหาน่าติดตาม ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเรื่องราวความรักในรั้วมหาวิทยาลัย เห็นบรรยากาศสดชื่น แล้วก็ตลกด้วยนะคะ คนดูเนี่ยก็ดูด้วยความสบายใจอะหลายๆ เรื่องก็จบแบบ happy ending คือไม่ได้พยายามจะให้เศร้า ไม่ได้ต้องจบแบบน้ำตานองหน้าเหมือนหนังหรือว่าละครในอดีต ที่มักจะเขียนบทให้ความรักแบบนี้เนี่ยไม่สมหวังนะคะ และสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องสถานที่แปลกตาค่ะ คือพอเป็นซีรีส์ต่างประเทศเนี่ย คนญี่ปุ่นเห็นสถานที่ต่างๆในไทยแล้วก็แบบ เฮ้ยที่นี่ไม่เคยไป ที่นี่มันที่ไหน สวยจังอยากจะไป แถมมีซีนอาหารไทยที่น่าอร่อยๆที่น่ากินเพียบเลยนะคะ มีบทความหนึ่งในเว็บหนึ่งค่ะบอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยอยู่บ้านในช่วงโควิดดูไบรท์วิน แต่ว่าหลังละครจบเนี่ยก็ตั้งใจกันว่าอยากจะไปเที่ยวเมืองไทยค่ะ ซีรีส์วายไทยเนี่ยไปดังที่ญี่ปุ่นขนาดนี้แน่นอนว่าต้องเกิด Impact ในวงกว้างแน่นอนค่ะ ซึ่งจริงๆในไทยเราเองเนี่ยเราก็มีกระแสเกาหลี fever ใช่ไหมคะ ทั้งหนังทั้งซีรีส์ทั้งเพลง ที่ทำให้คนไทยบางกลุ่มเนี่ยอยากจะไปเที่ยวตามรอยหนังเกาหลี เด็กไทยหลายๆคนอยากจะเรียนภาษาเกาหลี อยากจะกินอาหารเกาหลี ซีรีส์วายไทยในญี่ปุ่นเนี่ยก็ก่อให้เกิดปรากฏการณ์แบบนั้นเช่นกันค่ะ ถึงจะไม่ได้เป็นวงกว้างเท่ากับที่เกาหลีบูมในบ้านเรานะคะ แต่ก็นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะ และสิ่งนี้นี่เองนะคะ ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังที่สุด ที่นำเงินไหลมาเทมาในประเทศเรานะคะ แล้ว part ต่อไปเนี่ยพี่ชาจะพาไปชมค่ะว่า แล้วกระแสซีรีส์วายไทยก่อให้เกิดปรากฏการณ์อะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะพี่ชาไปเจอข้อมูลที่น่าสนใจจากเว็บ Tribal Media เป็นบริษัทที่ทำสำรวจออนไลน์ของญี่ปุ่นค่ะ ผลสำรวจนะเขาบอกว่าจำนวนทวิตที่พูดถึงซีรีส์ไทยเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เพื่อนๆลองดูกราฟนะคะ ในปี 2018 จำนวนทวิตที่พูดถึงซีรีส์ไทยเนี่ยมีเพียง 1,390 ทวิต ในปี 2019 นะคะ เพิ่มขึ้นมาเป็น 2,520 ทวิต และในปี 2020 พีคมากนะคะ พุ่งไป 49,740 ทวิต คือเพิ่มขึ้นเลย 20 เท่าเลยนะคะ ต่อมานะคะมีอีกข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ เว็บไซต์ Expedia Japan ที่เป็นเว็บท่องเที่ยวจองโรงแรม เขาจัดอันดับ ranking เมืองที่คนญี่ปุ่นจองไปเที่ยวมากที่สุด 5 อันดับ เพื่อนๆลองดูภาพนี้นะคะ คอลัมน์ซ้ายมือนะคะ ในปี 2018 กรุงเทพเนี่ยอยู่อันดับ 3 ค่ะ ส่วนคอลัมน์ขวามือในปี 2020 คืออันดับเมืองที่คนญี่ปุ่นค้นหาสถานที่ท่องเที่ยวมากที่สุด 5 อันดับ ซึ่งกรุงเทพเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับ 2 นะคะ คราวนี้นะคะ พอลองไปเช็คดูจำนวนทวิตที่พูดถึงประเทศไทยในปี 2018 2019 และ 2020 เทียบกันนะคะ ปรากฏว่าทวิตที่พูดถึงประเทศไทยเนี่ยสูงขึ้นมากๆเลยนะคะ จากข้อมูล 3 ภาพที่พิชาให้เพื่อนๆดูเนี่ย ก็คือ ranking จุดหมายปลายทางในการท่องเที่ยวที่คนญี่ปุ่นค้นหาเพิ่มขึ้น และจำนวนทวิตที่พูดถึงประเทศไทยก็สูงขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งคนเขียนบทความเนี่ยเขาก็นึกออกด้วยเหตุผลเดียวก็คือละครวายไทยนั่นเองค่ะ ความดังของกระแสซีรีส์วายยังทำให้เกิดการเที่ยวตามรอยซีรีส์ด้วยค่ะ แม้ว่าตอนนี้ยังเที่ยวไม่ได้ แต่ก็มี guidebook เที่ยวตามรอยซีรีส์วายออกมา เป็น guidebook รวม 63 สถานที่จากเรื่อง เพราะเราคู่กัน เพราะเรายังคู่กัน SOTUS SOTUS S My Engineer Until We Meet Again ออกมา ก็พอจะการันตีได้นะคะว่าแฟนๆเขาเยอะแค่ไหน และนี่ก็เป็นหน้าตาของ guidebook นะคะ ข้างหลังเนี่ยก็มีประโยคภาษาไทยด้วยว่าช่วยเซ็นตรงนี้ให้หน่อยค่ะ นอกจากการตามรอยสถานที่ท่องเที่ยวที่ปรากฏในซีรีส์ไทยแล้วเนี่ย อาหาร เครื่องดื่ม สินค้าตามซีรีส์ก็เป็นที่นิยมขึ้นมานะคะ คนก็อยากจะหามาทาน หลายคนลงทวิตว่าวันนี้ไปดูหนัง 2gether ดูเสร็จแล้วก็ไปกินอาหารไทย สั่งอาหาร สั่งนมเย็น อันนี้นะคะก็เป็นภาพตอนหนัง 2gether ฉาย มีคนขายนมเย็นตรงใกล้โรงหนังที่โอกินาวาค่ะ ส่วนคุณคนนี้นะคะเขาทวิตว่าเขากินคะน้าหมูกรอบตาม 2gether กับนมเย็นจากเรื่องโซตัสค่ะ นอกจากของกินแล้วนะคะ คนญี่ปุ่นก็ยังอยากจะช้อปปิ้งของไทยที่เห็นในซีรีส์ค่ะ มีคนญี่ปุ่นคนหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าถ้าได้มาเมืองไทยเนี่ยจะมาซื้อของดังนี้ค่ะ มีชาเขียวโออิชิ ครีมทาหน้าที่ไร้โฆษณา อาหารเสริมความงามที่เห็นในเรื่อง 2gether Blue Hawaii ซีรีส์วงสครับ สไปรท์แล้วก็นมเย็นค่ะ แล้วก็อันนี้อีกคนนึงนะคะ เขา list มาว่าถ้าได้มาเมืองไทยนะคะ สิ่งที่ต้องทำก็คือไปดื่มชาเขียวโออิชิ ดื่มนมเย็น กินอาหารเสริมวิตามินซี ดื่มเบียร์ช้าง แล้วก็ดื่มคาราบาวค่ะ และปรากฏการณ์ข้อสุดท้ายข้อนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าทวิตเกี่ยวกับความอยากเรียนภาษาไทยของคนญี่ปุ่น เพิ่มขึ้นสูงขึ้นจากปีก่อนๆมากๆเลยนะคะ ข้อนี้เนี่ยพี่ชาสัมผัสได้เลย เพราะว่าชอบไทยทวิตติดตามคนญี่ปุ่น ก็รู้สึกเลยนะคะว่าคนญี่ปุ่นเรียนภาษาไทยกันเยอะจัง และจากการสำรวจนี้เนี่ยก็ยืนยันว่าสิ่งที่พี่ชาคิดเนี่ยถูกต้องนะคะ เขาบอกว่าในปี 2020 มีทวิตเกี่ยวกับการอยากเรียนภาษาไทยเพิ่มขึ้นสูงขึ้นจากปีก่อนๆอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งก็คาดได้ว่าน่าจะเป็นเพราะกระแสซีรีส์ละครวายไทยนี่แหละค่ะ และเพื่อให้การเรียนภาษาไทยของคนญี่ปุ่นเป็นไปด้วยความสุข เรียนไปฟินไป ปัจจุบันเนี่ยมีหนังสือเรียนภาษาไทยจากซีรีส์เพราะเราคู่กันด้วยนะคะเพื่อนๆ เรียนจากบทพูดในซีรีส์แล้วก็มีข้อมูลเที่ยวไทยด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาหนังสือเรียนนะเพื่อนๆ มาลองดูตัวอย่างประโยคในหนังสือกันบ้างนะคะ มึงสนุกมากเหรอวะที่ได้ปั่นหัวกูไปในโง่ ที่กูไม่บอกมึงอ่ะ กูไม่ได้จะแกล้งมึงนะเว้ย แล้วมึงทำเพราะอะไรวะ ก็กูอยากจีบมึงไง แต่มึงชอบเอิญไม่ใช่เหรอวะ ถ้าได้ดูซีรีส์นะคะ จะรู้เลยว่าฉากต่อไป สารวัตรก็เดินไปจูบไทยเพื่อแสดงให้เห็นว่าชอบไทยจริงๆนะคะ โอ้ยแค่คิดก็แบบจิกหมอนขาดแล้ว แล้วเรื่องนี้เพื่อนๆ มีฉากแบบดูไปกรี๊ดไปดูไปเขินไปทั้งเรื่องเลยนะคะ คือชื่นชมคนทำหนังสือมากๆ สร้างกำลังใจให้คนเรียนภาษาได้ดีมากจริงๆเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่ายิ่งละครไทยฮิตเท่าไหร่ ความสนใจในการเรียนภาษาไทยเนี่ยก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ พลังของซีรีส์วายไทยในญี่ปุ่น พี่ชาเนี่ยหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ อยากจะให้รัฐบาลน่ะช่วยผลักดันแล้วก็ส่งเสริมอุตสาหกรรมหนังแล้วก็ซีรีส์ไทยไปต่างประเทศมากๆเลยนะคะ เพราะว่าการที่หนังหรือละครไทยเนี่ยถูกส่งออกไปยังต่างประเทศ มันคือการส่งออกวัฒนธรรมอย่างหนึ่งนะคะ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังที่สุด ที่หนังและซีรีส์ของเราเนี่ยจะไปดึงดูดไปสร้างความมีส่วนร่วม ไปมีอิทธิพลต่อความคิดของประชาชนในประเทศที่เราส่งออกวัฒนธรรม เพราะมันก่อให้เกิดรายได้เข้าประเทศได้อย่างมหาศาล เหมือนกับที่ K-POP ซีรีส์เกาหลีทำสำเร็จไปแล้วในปัจจุบัน ตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ เราอยากจะกินจาปากุรีหลังจากดูพาราไซต์จบ อยากจะกินขนมน้ำตาลไหม้ที่เห็นใน Squid Game อยากไปเที่ยวเกาหลีหลังจากดูโฮมทาวน์ชาชาชา และนี่แหละค่ะ คือพลังของการส่งต่อวัฒนธรรม เราเห็นกระแสคู่กันซีรีส์วายไทยไปฮิตในญี่ปุ่นแล้วก็ดีใจนะคะ หวังว่ากระแสความสำเร็จครั้งนี้เนี่ยจะทำให้ผู้ใหญ่ในบ้านเมือง หันมาสนับสนุนวงการนี้ ให้ความสำคัญกับธุรกิจทางวัฒนธรรมนี้อย่างจริงจัง เพราะว่าเราตามกรี๊ดศิลปินเกาหลีญี่ปุ่นมานานแล้ว เราเองเนี่ยก็อยากจะเห็นคนญี่ปุ่นมาตามกรี๊ดคนไทย อยากเห็นคนญี่ปุ่นมาใส่เสื้อผ้าแฟชั่นไทย อยากเห็นคนญี่ปุ่นมาตามรอยซีรีส์ไทยบ้างนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์และก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์มาเมาท์มอยกันได้ พี่ชาอ่านทุกคอมเมนต์ แล้วคราวหน้าจะพาไปส่องอะไรก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ